สวัสดีครับ พบกับสงกรานต์อีกแล้วนะครับหนึ่งในทีมงาน Knight Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนที่สวยนะครับ วันนี้ผมมาเปิดประมูลแบ่งปลากัดกันนะครับ Red Galaxy ตัวนี้ครับสายเลือดเจ้าตัวนี้ก็คือเสา Black Light เข้ากับเสาฟิวชั่นนะครับ มาดูทรงปลากันนะครับ หน้าโค้งสวยนะครับ หน้าโค้งสวย เป็นหัวกระสุนเลยนะครับฐานกระโดงกว้างหางกลางตึงๆเลยนะครับ ชายน้ำตัดสวยครับคมกริบเลยนะครับชายน้ำนี่แหม สวยจริงๆนะครับ ตะเกียบนี่เป็นแผ่นนะครับแตกเดี่ยวทั้งสองข้าง เกียบนี่สวยนะครับตะเกียบ ทำได้เป็นจำนวนเลยครับเอาไปทำเป็นจำนวนได้เลย ถ้าแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะนะครับเดี๋ยวผมแถมตัวเมียให้ไปทำนะครับ ผมแถมตัวเมียให้ไปสองตัวเลยนะครับเพื่อเอาไปทำให้เป็นจำนวนเลยนะครับ สวยๆเลย กติกาการประมูลนะครับเปิดที่หนึ่งร้อยบาทใส่เท่าใดก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์เวลาปิดการประมูลนะครับสามทุ่มครึ่งของวันที่สองตุลานะครับ สามทุ่มครึ่งของวันที่สองตุลานะครับแหมปลานี่สวยมากเลยนะครับ ถ้าชอบนี่จัดไปเลยนะครับอย่าช้านะครับชอบจัดไปเลย โอ้โห pattern อย่างนี้ ชายน้ำนี่แหม เป็น pattern ออกสีม่วงๆนะครับ กระโดงติดม่วงๆหน่อยๆนะครับสวยงามจริงๆแหมหางนี่เป็นตัวดีเลยครับหางนี่เป็นตัวดีเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับช่อง YouTube Night Betta Team อีกช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook สงกรานต์เบต้านะครับ เพราะเฟซหลักของผมบินไปแล้วครับ <laughs> สายการบินมา ถ้าชอบจัดไปเลยนะครับแหมตัวนี้พลาดไม่ได้ประการทั้งปวงเลยครับ งั้นขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับไปดูตัวปลากันเลย